ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการกรีดตานะคะ นี่เรากรีดเสร็จแล้วนะคะ กรีดตาแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ด้วยของมิสทีนนะคะ งบแบบประหยัดมากนะคะ นี่ อ่า นี่นะคะ มาสคาร่าก็ตัวนี้ เราจะใช้รุ่นนี้นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นแพ็กเกจมันนะคะ แพ็กเกจของตัวนี้ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจของตัวนี้นะคะ นี่ เห็นไหม <laughs> เอา อ่า นะคะ ก็ อืม หลายๆคนก็คงจะกรีดตาไม่ค่อยเป็นกันนะคะ วันนี้ก็เลยลองมาสอนวิธีง่ายๆค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ไม่สวยมาก แต่ว่าก็คือทุกคนสามารถนำไปทำได้นะคะ เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะทำการกรีดตานะคะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพิ่มนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะหนึ่ง คัตเติ้ลบัด นี่ค่ะ อ่า เอาไว้สำหรับเช็ดนะคะ เวลาที่มันเลอะ ถ้าใช้ทิชชู่อ่ะ มัน มันจะเจ็บนะคะ หน้าจะแดงแล้วก็ทิชชู่ค่ะ ทิชชู่เนี่ยไว้สำหรับซับปลายหมึกตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นแบบเมจิกนะคะ มันก็จะเยิ้มนิดนึง เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เราก็เริ่มกรีดกันเลยนะคะ นี่มันไม่เยิ้มนะ เยิ้มไหม ถ้าเยิ้มก็ลองเช็ดดู แล้วเริ่มเลยค่ะเหมือนหมึกมันไม่มีนะคะ เราก็ปิดฝาแล้วก็เขย่านิดนึง อ่า หมึกมาแล้ว ก็ เสร็จแล้วนะคะ อ๋อเห็นไหมน่ะ มันเยิ้มอ่ะนิดนึงอ่ะ ตรงปลายแล้วก็เอามาซับ ถ้ามันออกมามันจะเยิ้มมันจะไม่สวยนะคะ เรากรีดเห็นไหม ตรงนี้มันเยิ้มขึ้นแล้ว เราก็จะแต่งนะคะ อืม ใช้ปัดนิดนึง อืม อืม ปัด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  เดี๋ยวมาข้างนี้ต่อนะคะ ตามหลักแล้วมันต้องกรีดข้างที่เราไม่ถนัดกันนะ ฝั่งซ้ายอาจจะไม่ค่อยสวย <laughs> สังเกตหลายรอบแล้ว ข้างนี้เลยค่ะ อ่าค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เรากรีดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมา ปัดมาสคาร่าต่อนะคะ มาสคาร่ารุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้ รุ่นนี้นะคะ เห็นไหม อันนี้เราจะไม่ดัดขนตาก่อนนะคะ เราก็จะปัดเลย มันจะมีอย่างนี้ จะเป็นข้างบน จะมีสองฝั่งอะ สั้นกับยาวนะคะ อ่ะ นี่นะคะ ปัดก่อนเลยค่ะ ปัดข้างบนขึ้นแล้ว เราก็จะปัด ข้างล่างลงนะคะ อืม อืม ฝั่งนี้ ข้างบน ข้างบน อ่า ปัดข้างล่างลงแล้ว แล้วก็ปัดข้างนี้ต่อ ปัดประมาณสามรอบนะคะ ปัดประมาณสามรอบ
ชิมตา อีกรอบนึงค่ะฝั่งนี้น่าจะแห้งแล้วแหละค่อยๆช่วย พัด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  มันก็ทำให้ตาเราเข้มขึ้นนะคะเนี่ยเห็นไหมตามันเริ่มจะคมแล้วมันคมแล้วเนี่ย
คนที่ไม่ค่อยชอบกรีดตาล่างนะ เราจะปัดตาล่างก็ได้แล้วแต่ถนัด แต่ว่าไม่ชอบมันเสร็จแล้วค่ะ อ่ะ ลองปล่อยดู มันแห้งหรือยัง มาสคาร่าเรา อ่ะ อ่า เสร็จแล้วนี้นะคะ เราก็ได้ดวงตาที่คมแล้วนะคะ ก็ถือว่าไม่คมมากแต่ก็พอใช้ได้อยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไป อ่า ถ้าอยากได้แบบไหนก็สามารถ request กันมาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย